สวัสดีค่ะเพื่อนๆจากช่องปอซาส์พาตะลุยนะคะ วันนี้ปอพาเพื่อนๆมาเที่ยววัดแคแถวนะคะ หรือวัดสว่างอารมณ์นะคะ ที่จังหวัดนครปฐม นะคะแล้วก็เทพทันใจนะคะ อยู่ด้านหลังนี้นะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆจากช่องปอซาส์พาตะลุยนะคะ วันนี้ปอพาเพื่อนๆมาเที่ยววัดแคแถวนะคะ หรือวัดสว่างอารมณ์นะคะ ที่จังหวัดนครปฐม ใครเพื่อนๆนะคะที่ชอบนะคะ ในเรื่องของสายมูเตลูหรือชอบขอโชคขอลาภนะคะ แนะนำให้มาวัดนี้นะคะ ของจังหวัดนครปฐมนะคะ ก็จะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือ อ่าที่บูชาเยอะแยะมากมายนะคะอ่าแต่ข้างหลังด้านหลังของปอนะคะ ก็คือตาทองนิ้วลายนะคะ อ่า ก็จะมาขอโชคขอลาภกันนะคะ ก็ เดี๋ยวนะคะขอให้ดูก็จะเป็นหุ่นขี้ผึ้งนะคะ แล้วก็จะมีการขอโชคก็คือนี่เลยมีตะข้อง แล้วก็ มีลูกปิงปองแล้วก็จับเสี่ยงนะคะ ขอ นะคะ แล้วก็จะเป็นตัวติ้วหรือว่าเซียมซีนะคะ ก็ขอโชคขอลาภได้ แล้วก็ที่สำคัญมีอ่างน้ำมนต์ด้วยนะคะ ตรงนี้ ด้านหลัง ก็จะดูเลขใช่ไหมเนาะเดี๋ยวเราไปให้เพื่อนดูใกล้ๆนะคะ
มีคนถูกหวยสิบสองล้านด้วย
นี่เนาะเราก็จะให้เพื่อนๆดู
ไหนพี่ปอลองเล่าประวัติตาทองนิ้วลายให้ฟังหน่อย ทำไมเจ้าอาวาสถึงสร้างไว้
ตะทองนิ้วลายนะคะ ก็จริงๆแล้วก็คืออ่า เป็นหุ่นขี้ผึ้งที่ อ่าทางพระอาจารย์หรืออาจารย์หลวงหลวงพี่แป๊ะหรืออาจารย์แป๊ะนะคะ
ใช่
สร้างสร้างไว้เนื่องจากว่า อ่าจะมีเกิดเหตุทางสามแพร่งใช่ไหม
เกิดเหตุอ่า
อ่าทางทางสามแพร่งนะคะ ก็
คนเสียชีวิตกันเยอะ
คนเสียชีวิตเยอะนะคะ แล้วพระอาจารย์ก็เชิญพระอาจารย์ไปแล้วพระอาจารย์บอกว่าถ้าสร้างเป็นศาลหรืออะไรเงี้ยคือจะเยอะมาก พระอาจารย์ก็เลย อ่า
สร้างเป็นหุ่นขี้ผึ้งได้
สร้างเป็นหุ่นขี้ผึ้ง
ใช่เพราะว่าเพราะว่าวิญญาณบางดวงก็ไปเกิด
อ่า
แต่บางบางดวงที่ไม่ได้ไปเกิดอ่ะก็จะอยู่กับแต่ทองนิ้วลาย
อ่า
อ่า
ก็อันมาอยู่ที่นี่เนาะ
ใช่
อ่าแล้วทุกคนก็มาขอโชคขอลาภกันอยู่ที่นี่นะคะ
ใช
ก็ถูกหวยกันเยอะนะคะ
่
ขอโชคขอลาภก็ถูกกันเยอะ ก็ ถ้าเพื่อนๆชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องปอซาด้วยนะคะ
ดูดูดูตาทองใส่ทองมีคนมาแก้บนด้วย
อ่า
เป็นทองคำจริง
นี่ เป็นทองคำจริงๆนะคะ ที่อยู่กับตาทอง เดี๋ยวปอจะพาเพื่อนๆไปดูบรรยากาศโดยรอบเนาะว่ามีอะไรให้บ้าง แล้วก็มี อ่าที่ที่เราจะบูชามีอะไรบ้างเนาะ
แต่ต้องบอกว่าหน้าพี่ปอไปโดนอะไรมาสีแดง
หน้าหน้านี้เหรอคะก็ เมื่อกี้ไปเติมพระอาจารย์อาจารย์แปะเติมให้เมื่อกี้นี้นะคะ
ๆอืม
อ่าเพื่อความสิริมงคลนะคะแก่ตัวเองก็ ถ้าเพื่อนๆมาก็สามารถไปเจิมได้นะคะ อ่าโอเค เดี๋ยวปอจะพาเพื่อนๆไปชม โดยรอบเนาะว่ามีอะไรบ้างที่เราจะ บูชานะคะโอเค เดี๋ยวตามปอไปเลยนะคะ ที่ปอจะพามานะคะ ก็จะมีบูชาพระพุทธรูปนะคะ แล้วก็เทพทันใจนะคะ อยู่ด้านหลังนี้นะคะ เดี๋ยวก็พาเดินไปเรื่อยๆนะคะ ก็ จะมีอะไรบ้างนะคะ ให้ดู อันนี้ก็จะเป็นต้นโพต้นโพเงินโพทองนะคะ ก็สามารถทำบุญได้นะคะ ที่นี่ก็มีพระพุทธรูปเยอะ บรรยากาศนะคะ ก็พาเข้าไปดู ตรงนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งจะเป็นเจ้าพ่อยี่ก่อคง นะคะ ก็สามารถมาขอโชคขอลาภกันได้นะคะ ด้านในนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับศาสนาฮินดูนะคะ ก็จะมีพระศิวะ พระแม่นางอุมานะคะ หรือไม่ตรงนี้ใครจะมาสะเดาะเคราะห์ก็ได้นะคะ ก็นอนลงนะคะส่วน อันนี้มาไหว้ขอพรได้นะคะ
จุดธูปไหว้พระก่อนนะครับ จุดธูปให้ตะเกียงก่อนเนาะ
ก็เมื่อกี้ไปเสี่ยงมาแล้ว เพราะว่าพี่เอกเขาได้มาหนึ่ง
ไม่รักห่วงยกเว้นรักห่วง
สองเบอร์ นะคะ
คำว่ารักก็เรื่องรักห่วงไม่ห่วงห่วงอะไร
สองสองเบอร์ สองเลขนะคะ ก็อันนี้ก็ตามความเชื่อแล้วแต่
ห่วงเหนื่อยนั่นก็ขาดใจตาย
เพื่อนๆนะคะว่า
เหนื่อยอันนี้ไม่เหนื่อยเนี่ยทุกวันมันเหนื่อย
ความเชื่อนะถ้า สนใจก็มาได้นะคะ
จะบ่นไปทำไม
เขาบอกก่อน
วัด
แต่ก็พูดสู่กัน
หวยออกหนึ่งวัน
ก่อนหวยออกหนึ่งวันใช่ไหมคนจะเยอะมากเลยนะคะ
ฟังไปเมื่อคืน ฝนตกน้ำมันท่วม
ก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องปอซาส์พาตะลุยด้วยนะคะ
ต้องดูน้ำ
บ๊ายบาย